วันนี้…คือวันที่ 8 เดือน 8 วันที่จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง และยังตรงกับวันวาราลักษมี วันที่พระแม่ลักษมี ผู้ประทานพรแห่งทรัพย์ และความอุดมสมบูรณ์ เสด็จมารับคำอธิษฐานของพวกเราทุกคนค่ะ พระแม่ลักษมีคือพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของความรัก ของเงินทอง และความมั่นคงที่หล่อเลี้ยงชีวิต ถ้าใจของเราพร้อมเปิดรับ วันนี้คือวันทองคำที่คุณจะเปลี่ยนความขาดแคลน ให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนความเหนื่อย เป็นความมั่นคง และเปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่งคั่ง หลับตากันสักครู่หนึ่งแล้วตั้งจิตของคุณให้มั่นค่ะ แล้วสวดตามเสียงนี้เบาๆในใจ โอมศรีมหาลักษมีเยนะมะ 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 ขอให้วันนี้คุณได้รับพร ขอให้เงินทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย และขอให้คุณมีพลังใจในการเป็นแสงให้กับตัวเองและผู้คนรอบข้างค่ะ โอมศรีมหาลักษมีเยนะมะ ใครที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ พระแม่ลักษมีกำลังเปิดพรให้กับคุณ ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่มั่นคงและมั่นคงอย่างแท้จริงค่ะ